สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผม จากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 5 นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็เข้านะครับผม 15 นะครับผม มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะครับผม และก็ 55 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม ก็มา 2 รอบนะครับผม ก็ตามต่อนะครับผมสำหรับ วันที่ 24 นะครับผม วันที่ 24 นะครับผมแอดมินก็ให้รูดไปที่ 3 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 3 นะครับผมก็จะเป็น 30 นะครับผม 31 32 33 34 35 36 37 38 และก็ 39 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็น 31 นะครับผม 34 35 37 และก็ 38 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้อง เอาไว้พิจารณานะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 138 นะครับผม 134 935 และก็ 638 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผม กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ FC พี่น้อง มีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ